ถูกไหมคะ
พยายามถือยาดมไหมนะยาดมยาดม
ความตื่นเต้นไหมคะแบบว่าจากคนมีมงต้องมาเป็นคนตัดสินให้มงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มางานนางงามนานมากแล้วเนาะแล้วก็ครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่ส้มค่ะ ก็เลยแบบว่าเออแม่เดี๋ยวมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เป็นกรรมการก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะตัวสั่นเหมือนกันนะ
ค่ะ สำหรับคนที่มีมงแล้วเป็นรุ่นพี่ เอ็ม ยู ทีค่ะมาตรฐานต้องสูงไหมคะสำหรับเรา
ค่ะ เออต้องสูงไหมล่ะคะก็คิดว่ารุ่นพี่ทุกคนทำได้ดีมากแล้วนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ก็หวังว่าจะได้คนที่จะไปเป็นตัวแทนประเทศไทยให้กับเรานะคะ แล้วก็ เออ ก็คิดว่าก็จะตัดสินแบบโหดๆนิดนึง
<laughs> โดดนิดนึงเนาะเออพี่ส้มยังไม่ได้บีบอะไรใช่ไหมคะ
โหดๆนิดนึง ไม่ brief แล้วก็ถามพี่ส้มว่าพี่ส้มอยากให้แบบไหนพี่ส้มบอกเอาเอาตามเราเลย เอาแล้วแต่กรรมการเลยค่ะ
แล้วแต่คนนี้มงก็ได้ออกมอแดนมงด้วยไหมแม่
ได้ไหมล่ะ
ได้
<laughs> เอามาออกมอเลนมงด้วยค่ะ
เอาพูดถึงมอแดนมงนิดนึงค่ะประสบความสำเร็จเยอะเหมือนกันตั้งแต่ลงมือทำมาเป็นยังไงบ้างพี่มี่แบบว่า
ค่ะ
happy ขนาดไหน
ก็ก็ดีใจนะคะที่ที่แฟนนะคะแฟนนางงามแล้วก็เอ่อแม้กระทั่งแขกรับเชิญให้ให้เกียรติมาค่ะแล้วก็ดีใจที่เรายังเป็นคนที่ทุกคนแบบมองว่าเออมาให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจขอบคุณมากๆ
การที่แบบเปลี่ยนผ่านยุคอะไรต่างๆมันมีผลกระทบกับคอนเทนต์อะไรของเราบ้างไหมคะ
เอ่อไม่นะคะก็อาจจะมีมีการกระทบกระทั่งกันนิดนึงเพราะว่าแฟนคลับแบบของแต่ละค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราทำตัวเป็นคนกลางแล้วเราก็เอ่อให้โอกาสทุกๆคนค่ะ
อ่า อืมก็คือพี่มี่สัมภาษณ์ได้แบบคุณหมอสัมภาษณ์ทุกคนเออ
ทุกคนเราได้ทุกคนอยู่แล้ว
ทุกคนและทุกเว
ทุกคนทุกเวแล้วก็ทุกอาชีพด้วยไม่ว่าจะเป็นอยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลังค่ะ
การที่พาตัวเองมาอยู่ในวงการนางงามอีกครั้งหนึ่งมันก็เสี่ยงกับดราม่าพี่มี่ต่อให้เราเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่นะกังวลไหมคะว่าเทปไหนสักเทปมันจะจุดทัวร์ให้เราอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะเมื่อไม่นานมานี้ก็โดนโดนเยอะอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าในที่สุดแล้วอ่ะเรามีเจตนาดีแล้วเราก็อยากจะนำเสนอหลากหลายมุมมองของทุกๆคนที่อยู่ในวงการนางงามอะค่ะก็ ก็ต้องก็แอบซับน้ำตาตัวเองไปนิดนึงเนาะ <laughs> เออได้ไหมอ่ะแนะนำได้
แนะนำได้แนะนำได้แต่อย่าแรง เออฝากบอกอะไรหน่อยไหมคะฝากฝากบอกทัวร์หน่อยได้ไหมอย่ามาบ่อยอย่ามาบ่อย
ไม่เป็นไร อย่าอย่าลงบ่อยได้ไหมคะตั้งใจทำนะคะค่ะไม่ได้อะไรเลย คือจริงๆทีมงานเราคุณภาพอยู่แล้วค่ะแล้วก็ล้วนแล้วแต่ทุกคนทำด้วย passion แล้วก็รักในวงการนางงามค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆนี้ไม่ได้มองว่าเออเราเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะเราก็ให้โอกาสทุกๆคนแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงแล้วก็นี่คิดว่ามันมันก็ก็คงเป็นคอนเทนต์อันนึงที่ที่ที่ก็เปิดใจหน่อยละกันค่ะ
อ่านอกจากเป็นกรรมการเป็นคนสัมภาษณ์แล้วเป็นแม่สื่อในข่าวล่าสุดได้ข่าวมา น้องพิมพ์
ลูกสาวค่ะก็
เออ จริงไหมคะ
ก็เราก็ อิ่มใจเนาะพอแบบเห็นคนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็
อืม
หลังจากนั้นก็มีมาแบบมาขอมาหามาให้เราแบบว่าช่วยจับคู่ให้หน่อยได้ไหมแล้วบอกว่าอุ้ยเราแบบเราทำเพราะว่านี่เป็นเพื่อนสนิทด้วยแล้วก็แล้วก็น้องด้วยค่ะ
มาเรื่อยๆสามารถเล่าจุดเริ่มต้นเล็กๆอะไรได้ไหมคะว่ากำเนิดขึ้นมาได้ยังไง
พูดได้ไหมอะคะพี่แอม
พูด <laughs> เบาๆแบบ
เอาเบาๆเหรอคะ เออเพื่อนเราชื่นชอบน้องมานานมากแล้วค่ะแล้วก็อาจจะด้วย timing เขาไม่มีโอกาสได้เจอกันแล้วเราก็รู้หลากหลายปีแล้วค่ะเราก็เลยรู้ว่าเออแบบ ก็ลองดูหน่อยไหมตอนแรกน้องก็แบบว่าเฮ้ยคนละเวเลยแม่หนูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมี่ก็เลยบอกว่าลองเปิดใจ ของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้ จริงๆเราควรจะได้แบบอะไรจากเพื่อนเราบ้างเนาะ
เออแสดงว่า
แต่เขา in love กันมากเลยตอนนี้เห็นแล้วหมั่นไส้
แต่ว่าแต่พอจุดติดแล้วเราก็รู้สึกว้าวไหมคะว่าตอนแรกเหมือนจะไม่ลงอะไร
ก็ดูจากสีหน้าทั้งคู่แล้วว่าเขาดูมีความสุขอะแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่ happy มากๆสำหรับเราแล้วค่ะ
ได้เมาส์กับพิมพ์ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
มีแต่ด่าค่ะมันลูกพิมพ์มันเยอะมากเลยลูกกำลังหวานอะไรขนาดนั้นเห็นแล้วรำคาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เราก็ไม่ได้จับแบบว่ามั่วๆจับเนาะเราก็ดู character ละเราก็ดูสไตล์
เออ
นี่จะแอบบอกอะไรให้ยังไม่เคยบอกใครเลยนะ ตอนเขาไปเดทแรกอะ
เออ
ไปด้วย
ว้าย
สามคนไปด้วยเชื่อป่ะเขาแต่งตัวเหมือนกันอะสีเดียวกัน
โดยที่ไม่ได้นัดหมาย
ไม่ได้นัด
เออ
วัดแบบผ้าเหมือนกันสีเหมือนกันแบบแต่งตัวเหมือนกันมากคือรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยถ้าแบบเธอได้แต่งงานกันนี่จะจะเอาเผยแพร่รูปนี้ให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบ
เออ
มันเหมือนเนื้อคู่อ่ะอืม
แต่จังหวะนั้นไปแค่ส่งบ้างหรือต้องนั่งอยู่ด้วย
นั่งอยู่ด้วย
นั่งอยู่ด้วยมันเป็นยังไงครับคุณแม่คนเดียวไม่เหงาต้องสามคนหรือเปล่า
ก็งงปะเราวันก็คือแบบมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้แต่ก็ก็ดีแต่ก็พูดแล้วว่า มาส่งแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของยูละอืม
แต่ว่า
โดนโดนโดนเยอะอยู่โดนเยอะอยู่เราก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่อาชีพหลักของเรา <laughs> เรายังเป็นแบบว่าเออพิธีกรนักแสดงอยู่นักธุรกิจอยู่นะคะไม่ใช่แบบบริษัทจับคู่ แต่ก็ถ้าถ้ามีโอกาสถ้ามีจังหวะหรือแบบว่าเพราะตอนนี้ก็มีเพื่อนโสดหลายคนอยู่ค่ะ
อยากอยากอยากให้รุ่นน้องคนไหนได้ได้ไปได้ดีไหมครับพี่
ก็อยากให้ทุกคนได้ดีเนาะ in the end ก็ มันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะถ้าเกิดเขาแบบเขาเข้ากันได้แล้วเขามีความสุขอะเขา happy อะอันนั้นก็ฟินสำหรับเราแล้ว
แจ็คแจ็คกี้ชากาลีนมาหรือยัง
แจ็คกี้อ่ะแจ็คกี้ยังไม่มา แจ็คกี้แต่ แต่แจ็คกี้เขาสเปคเขาแบบเหออย่างเงี้ยคือเคยถามแล้วแล้วเราก็แจ็คมันมันเยอะไปอ่ะมันแบบจะไปหาจากไหนอะคนคนเนี้ยอืม
อ่ะชื่อสักคนได้ไหมคะเมาเมา
ชื่อใครล่ะคะก็มีคุณโย
ว้าว
คุณโยเกิดก็ได้มีการแบบว่า
เออ
ซิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เราก็เลยบอกโอเคโอเคถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวดูด้วยดูให้นะ
อ่า
ให้คุณโยเป็นคนพูดเองดีกว่าค่ะ
เออแต่คนนี้ต้องสกรีนหนักๆนะ
อา
เอ่อ
ยังไงดีอะ
แต่ว่าแต่ว่าแบบว่าอาชีพแม่สื่อนี่คือไม่ได้รับอย่างเป็นทางการแน่นอน
ถ้าอยากจะหาใครสักคนหนึ่งอยากจะหาให้ผู้จัดการค่ะ
ว้าย แรงมาก
ผู้จัดการดิฉันเนี่ยค่ะค่ะค่ะ
เออเออ
ทำไมทำไมคะทำไมต้องหาผู้จัดการ
ทำไมคะเขาเหงาหรือว่าอยากเอา
ก็เขาสวยขนาดนี้เขาก็ควรมีคนดูแลจิตใจเขา
เออ ใช่ไหมเริ่ม
อยากเห็นพี่แอมเป็นฝั่งเป็นฝาแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขารวยมากอยู่แล้วทุกวันนี้
เออ เริ่ม วะ เริ่มมาเริ่มเลย
เขารวยสร้างบ้านใหญ่โต
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยเลยเลิศจ้ะ